ไปไหนมา
ตกปลามา
ไปตกปลามา ไหนดูปลาสิ
ได้มาน้อยมากเลยอะ
ไหนดูสิ
ไม่น่าจะพอกินอะ
เอาอะไรไปตกน่ะ ลำ โอ้ย
มุตตนุน
ได้ปลามาเยอะเลย ไปไหนกันมาสองพ่อลูกเนี่ย
ตกปลา
ตกปลา
ปลาปิ้งปลาปิ้ง
กินปลาปิ้งไหม
กิน
กินอ่ะปะไปก่อไฟปิ้งปลากัน วันนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่านะคะทุกคน วันนี้พี่อ้อมจะพาทุกคนไปปิ้งปลากินค่ะ สองพ่อลูกเขาไปหาปลากันมานะคะ พี่อ้อมก็ไม่รู้เรื่องเลยหลับเฝ้าอยู่ในกระท่อม ตัดคลิปให้เพื่อนๆดูเสร็จแล้วก็นอนหลับอยู่ในกระท่อมของคนกับน้องกาฟิลนะคะ เห็นพี่เจี๊ยบเขาตีบันไดอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้เนาะ ก็คือหลับไปเลย ลมเย็นสบายมาก พี่อ้อมก็หลับสนิทไปเลยค่ะ ได้ยินเสียงอีกทีคือได้ยินเสียงรถมาแล้วนะคะ เลยคว้ากล้องมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนี่แหละค่ะ พ่อลูกเขาไปตกปลากันมานะคะ ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะ วันนี้พี่อ้อมจะพาเพื่อนๆไปปิ้งปลากินกันที่กระท่อมกลางนาจ้า ได้ปลามาพี่อ้อมก็เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเสียบกับไม้แบบนี้เลยค่ะ เป็นไม้คีบนะคะ ไม่มีอะไรมัดก็เลยเอาเชือกกล้วยมัดเอานะคะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่อ้อมจะทอดปลาให้น้องฟิวได้กินก่อนจ้า น้องฟิวชอบกินปลาทอดมากๆเลยนะคะ อยู่ไร่อยู่นาก็ทำกินแบบง่ายๆนะคะ ใช้เตาฟืนในการทำกับข้าวค่ะ ฟืนก็ได้มาจากที่เขาทำบ้านนั่นแหละค่ะ มันเหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อยพี่อ้อมก็เก็บใส่กระมังเอาไว้นะคะ เอาไว้ทำกับข้าวกินจ้าเวลาไปนาเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาทอดของน้องฟิวน่าทานไหมคะทุกคน ดูสิ เหลืองน่าทานมากๆเลยค่ะ กรอบๆเลยนะคะ พี่อ้อมโรยเกลือไปนิดนึงไม่ติดกระทะเลยจ้า เสร็จแล้วก็มาทำการปิ้งปลากันต่อเลยค่ะ ปลาปิ้งพี่อ้อมก็จะใช้ปลาที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะ ส่วนปลาทอดพี่อ้อมใช้ปลาตัวน้อยๆจ้า เขาเรียกอะไรปลาอะไรนะ ปลากระซิว พี่อ้อมเอาปลากระซิวมาทอด แล้วก็ปลาสร้อย ปลาดอกบวบ ปลาหางแดง พี่อ้อมก็จะเอามาปิ้งแบบนี้นะคะ โรยเกลือลงไปด้วย หอมมากๆเลยค่ะทุกคน พี่อ้อมบอกว่า อยากจะบอกว่าหอมกลิ่นควันฟืนมากๆเลยค่ะ คล้ายๆกลิ่นปลาย่างนั่นแหละค่ะบรรยากาศมันได้กินอะไรก็อร่อยหมดละค่ะช่วงนี้
ค่ะ
ได้แม่สาวน้อยมาช่วยปิ้งปลาให้นะคะ พี่อ้อมก็เดินออกไปดูว่าสองพ่อลูกเขาทำอะไรกัน
ทำไม รอของเล่น
รอของเล่น ไหนอะ
นู่น
ที่แท้พี่เจี๊ยบเขาทำของเล่นให้น้องฟิวนะคะ เป็นของเล่นจากก้านมะพร้าวค่ะทุกคนกำลังทำดาบซามูไรให้ได้ของเล่นไปแล้วไปแล้วค่ะ
พ่อเขา
วิ่งไปเล่นแล้ว กลับมาอีกทีคือปลาของเรากำลังสุกเหลืองน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยถ้าได้น้ำจิ้มแจ่วนะคะ นี่ไง ลูกสาวทำน้ำจิ้มแจ่วไว้รอแล้วค่ะ แล้วก็มีแจ่วบองอีกหน่อยนึงนะคะ พี่อ้อมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ มื้อนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ไปกินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวกับพี่อ้อมไหม นี่ปลาไข่ด้วย แซ่บมากๆเลยค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็ต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ